ในหมู่บ้านเล็กๆของจังหวัดชลบุรี มีบ้านเก่าหลังหนึ่ง ที่ชาวบ้านเล่าว่า เคยเกิดเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้ง บางคนเห็นเงาของผู้หญิงเดินอยู่ในบ้าน บางคนได้ยินเสียงประหลาดตอนกลางคืน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมาหลายปี แต่ความหลอนกลับไม่เคยจากไป แล้ววันหนึ่ง เราก็ตัดสินใจเข้าไปสำรวจด้วยตัวเอง ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านเกี่ยวกับบ้านเก่าหลังหนึ่งในจังหวัดชลบุรีตั้งแต่เด็กแล้ว บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างมาหลายปี ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงถูกทิ้งไว้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ยกเว้นบางคนที่บอกว่าเคยเห็นเงาแปลกๆในบ้านนั้นในตอนกลางคืน หรือได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากภายในบ้านในยามดึก แต่ก็ไม่มีใครพูดถึงมันจริงจัง ทุกคนพากันหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ ผมกับเพื่อนๆที่ชอบเรื่องลี้ลับและหลอนๆ ได้ยินเรื่องนี้จากชาวบ้านหลายครั้งจึงตกลงกันว่าจะไปสำรวจบ้านหลังนั้นในวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึง เราทุกคนอยากรู้ว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้คืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นในความมืดและความหลอนเหล่านั้น มันมีจริงหรือแค่เป็นเพียงเรื่องเล่าในหมู่บ้าน เพื่อนคนหนึ่งชื่อเจมส์เป็นคนเริ่มต้นถามคำถามนั้นขึ้น ในขณะที่เรานั่งอยู่ในร้านกาแฟในหมู่บ้าน เราจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นกันไหม ไม่รู้สิ ฟังดูน่ากลัวนะ เพื่อนอีกคนพูดขึ้น สีหน้าของเขาดูตกใจเล็กน้อย ถ้ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นล่ะ ไม่มีอะไรหรอก ผมตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้ฟังดูมั่นใจ แค่สำรวจบ้านเก่าๆเท่านั้นเอง เราคงไม่เจออะไรแปลกประหลาดหรอก ในที่สุดทุกคนก็ยอมรับและตกลงที่จะไปสำรวจบ้านหลังนั้นในวันเสาร์นั้น วันเสาร์มาถึง เราทุกคนขับรถออกจากหมู่บ้านเพื่อไปยังบ้านเก่าหลังนั้น เส้นทางจากหมู่บ้านไปยังบ้านหลังนี้ค่อนข้างเงียบสงบ ไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกหวั่นใจ แต่พอใกล้ถึงบ้านหลังนั้น เราทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกไป ทุกอย่างดูเงียบเชียบ ราวกับว่าโลกภายนอกหายไป บ้านเก่าหลังนี้ตั้งอยู่บนเนินดินที่ห่างไกลจากบ้านหลังอื่นๆ มันมีลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้น ที่ดูเหมือนจะเคยมีความเจริญรุ่งเรืองมากก่อน แต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความรกร้าง บ้านถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่และหญ้ารกที่เติบโตขึ้นมาจนสูงท่วมรั้วไม้ของบ้าน ผมจอดรถไว้ที่ริมทางเดิน แล้วเราทุกคนก็เดินเข้าไปใกล้บ้าน บ้านหลังนี้ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานหลายปี พื้นไม้ของบ้านนั้นสั่นไหวไปตามแรงลม ผนังไม้สีซีดและรอยแตกตามที่ต่างๆ ทำให้บรรยากาศรอบๆบ้านดูไม่น่าไว้ใจ นี่มันชักจะไม่น่าสนุกแล้วนะ เจมส์พูดเสียงเบา ขณะเดินไปข้างหน้า เขากำลังมองไปที่บ้านที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแล เราเข้าไปในบ้านผ่านประตูที่มีรอยแตกใหญ่ ทุกอย่างในบ้านดูเหมือนจะหยุดอยู่ในช่วงเวลาที่บ้านถูกทิ้งไป มีกลิ่นอับและฝุ่นเกาะตามทุกมุม ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเย็นที่เริ่มแผ่กระจายไปทั่ว ทันทีที่เราเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นที่มืดและรก ข้าวของเก่าๆเต็มไปหมด เราก็ได้ยินเสียง กรอบ ดังมาจากห้องหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไป ทุกคนหยุดเดินและหันไปมองเสียงนั้น ได้ยินไหม เจมส์ถามเสียงเบา ได้ยินสิ ผมตอบ ขณะพยายามจับใจความจากเสียงที่แปลกประหลาดนั้น เสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังขยับในห้องข้างหน้า แต่เมื่อเราเข้าไปในห้องนั้น เรากลับไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ตอนนั้นเริ่มเกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นในใจของทุกคน ความเงียบที่กดทับรอบๆตัวทำให้เราเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้มองเห็นกำลังเฝ้ามองเราอยู่ พวกเราทุกคนพยายามตั้งสติและย้ำกับตัวเองว่า แค่เป็นบ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างเท่านั้น เราไปห้องถัดไปกันเถอะ เจมส์พูดขึ้น แม้ว่าเสียงของเขาจะสั่นเล็กน้อย เราย้ายไปที่ห้องถัดไป บนพื้นมีฝุ่นหนาเต็มไปหมด ข้าวของเก่าหลายชิ้นดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้อย่างไม่ตั้งใจ ผมเดินไปที่โต๊ะไม้เก่าที่อยู่กลางห้อง และพบกับแผ่นกระดาษที่ถูกทิ้งไว้ มันเป็นจดหมายเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นเอกสารทางราชการ ผมหยิบมันขึ้นมาดู ข้อความที่เขียนอยู่ทำให้เราทุกคนเงียบลงทันที มันเป็นจดหมายที่บอกเกี่ยวกับการขายบ้านหลังนี้ และในจดหมายระบุว่าเจ้าของบ้านเสียชีวิตอย่างปริศนาในบ้านหลังนี้ มันเป็นจดหมายเกี่ยวกับการขายบ้าน ผมบอกทุกคนด้วยเสียงที่ต่ำ เจ้าของบ้านคนสุดท้ายตายที่นี่ คำว่า ตายที่นี่ทำให้บรรยากาศในห้องนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายอยู่ในอากาศ ราวกับว่าเสียงนั้นยังคงดังอยู่ในหูของเราทุกคน บรรยากาศภายในบ้านนั้นชวนให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แม้จะพยายามทำใจให้สงบ แต่หัวใจของเรากลับเต้นแรงขึ้น ทุกครั้งที่เราเดินไปข้างหน้า เราค่อยๆเดินไปตามทางเดินแคบๆ ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษขยะที่ไม่ได้รับการดูแล มันเหมือนกับว่าเวลาหยุดนิ่งในบ้านนี้ ทุกสิ่งที่เราทำราวกับว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา เสียงกริกของบานประตูที่เปิดออกนั้นยังคงดังก้องในหูของเรา แม้จะไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น แต่เหมือนกับเสียงนั้นบอกอะไรบางอย่างกับเรา ความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่ค่อยๆเข้ามาในใจเราทำให้เรายิ่งรู้สึกถึงการจับจ้องจากสิ่งที่มองไม่เห็น เรามาถึงห้องที่ดูเหมือนจะเป็นห้องนอนเก่าของเจ้าของบ้าน เดินเข้ามาในห้องนั้น เราพบว่ามันเต็มไปด้วยข้าวของเก่าๆที่ทิ้งไว้ในสภาพเดิม เหมือนกับว่าหยุดไว้ที่เวลานั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจ แม้แต่เตียงไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะยังคงมีร่องรอยของการใช้งาน ขณะที่เรากำลังสำรวจห้องนั้น เสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกริกของไม้เก่าๆ ที่เหมือนจะขยับเอง โดยที่ไม่มีใครสัมผัสมัน เสียงนั้นทำให้เราหันไปมอง แต่ไม่พบอะไร มันเริ่มแปลกแล้วนะ เจมส์พูดด้วยเสียงที่สั่นขณะมองไปที่เตียงเก่า เหมือนมีอะไรบางอย่างรอเราอยู่ เราทุกคนพยักหน้าอย่างไม่พูดอะไร การรู้สึกเหมือนมีสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็น จับจ้องอยู่ทำให้หัวใจของเราเริ่มเต้นเร็วขึ้น แต่สิ่งที่เราพบหลังจากนั้นกลับทำให้ความกลัวของเราเพิ่มมากขึ้น ขณะที่เรากำลังเดินไปใกล้หน้าต่างที่มีผ้าม่านปิดอยู่ ผมมองเห็นเงาบางอย่างในกระจกเงาของห้องนอน มันเป็นภาพเงาของผู้หญิงในชุดขาวที่ยืนอยู่ในมุมมืดของห้อง ร่างของเธอยืนนิ่งราวกับรออะไรบางอย่างจากเรา เธอ ใคร ผมพูดเบาๆ ขณะที่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจับจ้องมาที่เรา เมื่อทุกคนหันไปมองก็เห็นว่าเงานั้นเริ่มลางเลือนและหายไปในความมืด เราควรออกจากที่นี่แล้ว เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้น เสียงของเขาสั่นเครือไปด้วยความกลัว แต่ก่อนที่เราจะทำเช่นนั้น ทุกคนก็ต้องสะดุดกับสิ่งหนึ่งที่ตกอยู่บนพื้นใกล้ๆกับหน้าต่าง มันคือภาพถ่ายเก่าๆที่มีกรอบไม้ ซึ่งดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้โดยไม่ตั้งใจ ผมย่อตัวลงไปหยิบมันขึ้นมา ภาพนั้นแสดงให้เห็นเป็นภาพของชายหญิงคู่หนึ่ง ยืนอยู่หน้าบ้านหลังนี้ ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านกับภรรยาของเขาในอดีต ขณะที่ชายในภาพยิ้มให้กับกล้อง ภาพนั้นมีความเก่าและสีซีดจางจนเกือบไม่เห็นรายละเอียด แต่สิ่งที่ทำให้ผมสะดุดคือ ใบหน้าของผู้หญิงในภาพนั้นดูคุ้นตา เธอคือผู้หญิงในชุดขาวในห้องนั้น เจมส์พูดด้วยความตกใจ ขณะที่เราทุกคนมองไปที่ใบหน้าของหญิงสาวในภาพ ในภาพนี้เธอยิ้มเหมือนจะมีความสุข แต่บางสิ่งในแววตาของเธอกลับสะท้อนถึงความเศร้าหมองบางอย่างที่ไม่สามารถบอกได้ เธอคือใคร ผมถามออกมา ขณะที่เพื่อนทุกคนต่างก็เงียบไป แต่แล้วก็มีเสียงแปลกๆ ดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง เสียงเหมือนกับการเคลื่อนที่ของบางสิ่งที่มีชีวิต ไม่ใช่แค่เสียงจากพื้นไม้ แต่มันเหมือนเสียงบางอย่างกำลังเดินเข้ามาหาเรา เราต้องออกจากที่นี่ เพื่อนคนหนึ่งพูดออกมาด้วยเสียงสั่นสะท้าน แต่ก่อนที่เราจะก้าวออกจากห้องนั้น เสียงเคลื่อนไหวก็ดังขึ้นใกล้คล้ายมากขึ้น ทุกคนหยุดก้าวและหันไปมอง ในห้องนั้นมีความมืดที่จับตาเราไว้จนไม่สามารถขยับตัวไปไหน เสียงนั้นดังขึ้นในความมืด ไม่ใช่แค่เสียงฝีเท้าของเรา หรือเสียงจากสิ่งของที่เคลื่อนไหว แต่เป็นเสียงที่ดังจากความมืดของบ้าน มันเหมือนกับเสียงอะไรบางอย่างที่ยืดยาวและดังก้องไปทั่วห้อง ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินเข้าใกล้เรา แต่ไม่สามารถเห็นได้ มันกำลังมาหาเรา ผมกระซิบบอกอย่างหวาดกลัว ความรู้สึกของการถูกจับตามองเริ่มเพิ่มมากขึ้น ทุกคนเริ่มขยับไปข้างหลังอย่างระมัดระวัง การมองไปที่มุมมืดของห้องทำให้เรารู้สึกเหมือนจะมีบางสิ่งที่ลอยอยู่ในอากาศ ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในห้อง ช่วยด้วย เสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง ราวกับเสียงเรียกร้องจากใครบางคนที่ติดอยู่ในความมืด เราควรทำอะไร เพื่อนอีกคนถามเสียงสั่น ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่แทรกซึมไปในอากาศ การได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งทำให้เราตระหนักว่าเราคงไม่สามารถหาทางออกจากบ้านนี้ได้ง่ายๆ เสียงนั้นยังคงดังอยู่ในห้องมืด บางครั้งมันก็เบาลงเหมือนจะจากไป แต่บางครั้งก็กลับดังขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เสียงที่น่ากลัว แต่เป็นเหมือนเสียงเรียกร้องที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องถูกค้นพบและเปิดเผย ช่วยด้วย เสียงนั้นเหมือนจะดังมาจากทุกทิศทางของห้อง มันดังจนไม่สามารถบอกได้ว่ามันมาจากไหน ทุกคนในกลุ่มเริ่มมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว เสียงกระซิบนี้มันชัดเจน จนเรารู้ว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ เราต้องออกจากที่นี่แล้ว เจมส์พูดด้วยเสียงที่สั่น ร่างของเขาตึงเครียด และท่าทางเหมือนจะวิ่งหนีไป แต่การยืนอยู่ในบ้านนี้กลับรู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ไม่ยอมให้เราหนีไปได้ จะออกไปได้อย่างไร ประตูยังถูกล็อกอยู่ เพื่อนคนหนึ่งพูด พลางมองไปที่ประตูที่ยังคงถูกปิดสนิท เราไม่สามารถออกไปได้ จนกว่าจะรู้ความจริง ผมพูดเสียงต่ำ เพราะในใจของผมรู้ว่าเราไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ จนกว่าเราจะหาคำตอบเกี่ยวกับวิญญาณที่ร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เราตัดสินใจกลับไปที่ห้องที่เราพบภาพถ่ายเก่าๆของเจ้าของบ้านที่ยังคงเก็บอยู่ในกรอบไม้ ผมเชื่อว่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหินสาวในชุดขาวและบ้านหลังนี้ไม่ได้จบลงแค่การพบเธอในภาพ แต่มันต้องมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี้ ที่จะบอกให้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เรากลับมาที่ห้องนั้นอีกครั้ง ข้าวของทุกอย่างในห้องนั้นยังคงเหมือนเดิม แม้ว่าภาพจะถูกเก็บไว้ในกรอบไม้เก่า แต่บางอย่างในบ้านกลับดูเหมือนจะมีชีวิต ความเย็นที่อยู่ในอากาศทำให้เรารู้สึกว่า บางสิ่งในบ้านนี้ไม่เคยจากไป ทำไมเธอถึงยังอยู่ที่นี่ ผมถามออกมาเบาๆ พลางมองไปที่ภาพถ่ายของหญิงสาวในชุดขาวในกรอบไม้ ทันใดนั้นเอง เสียงกริกจากข้างหลังทำให้เราหันไปมอง ในห้องนั้นเองเราเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่กลางห้อง ร่างของเธอยืนนิ่ง ราวกับว่าเธอกำลังมองเราอยู่ เธอกลับมาอีกแล้ว เพื่อนคนหนึ่งพูดอย่างตกใจ ขณะขยับตัวถอยห่างจากเธอ หญิงสาวในชุดขาวยังคงยืนนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว แต่ความรู้สึกที่เราได้รับคือการถูกจับจ้องจากเธอ ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงอากาศที่เย็นขึ้นเรื่อยๆ และความหนาวเหน็บที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง เราไม่ควรอยู่ที่นี่ เพื่อนคนหนึ่งกระซิบบอก เธอไม่ได้ต้องการให้เราหนี ผมตอบเสียงต่ำ ขณะตั้งจิตใจว่าเราจะไม่หนีไปจากบ้านหลังนี้ จนกว่าจะหาคำตอบให้ได้ หญิงสาวในชุดขาวยังคงยืนอยู่ในห้องนั้น ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆจากเธอ แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดที่เรารู้สึกได้ในตอนนี้ คือเธอกำลังสื่อบางอย่างกับเรา และในตอนนั้นเองที่ผมตัดสินใจว่าเราต้องหาคำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับเธอและสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เรากลับมาที่โต๊ะไม้เก่าๆที่เราพบจดหมายเก่าๆที่เราหยิบขึ้นมาดูในตอนแรก จดหมายนี้ดูเหมือนจะเป็นการติดต่อกับเจ้าของบ้านเก่าๆที่ยังไม่เคยรับการปลดปล่อยจากการตายที่ไม่สามารถอธิบายได้ จากการอ่านจดหมายนั้น เราทราบว่าเจ้าของบ้านไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุธรรมดา แต่เขาถูกฆ่าตายภายในบ้านนี้เอง ซึ่งทำให้เกิดความผิดปกติและการหลอนที่ตามมา นี่มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ผมพูดเบาๆ ขณะที่อ่านจดหมายไปทีละบรรทัด จดหมายระบุว่าเจ้าของบ้านถูกฆ่าตาย เพราะมีการขัดแย้งกับภรรยาของเขา ซึ่งภายหลังจากเหตุการณ์นั้น หญิงสาวในชุดขาวก็ไม่สามารถปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่เธอได้รับจากการสูญเสียสามีของเธอไป เธอคือภรรยาของเขา เธอคงยังคงหลงอยู่ที่นี่ เพื่อนคนหนึ่งพูดด้วยเสียงที่ค่อยๆหายไปในความเศร้า เราไปหาพิธีสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของเธอกันเถอะ ผมตัดสินใจพูดออกไป ทันทีที่เราเข้าใจว่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวข้องกับความเศร้าและความแค้นที่เธอได้รับ พวกเราตัดสินใจที่จะทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของหญิงสาว โดยการสวดมนต์และการขอให้วิญญาณของเธอได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ที่เธอเคยได้รับ ทุกคนในกลุ่มมารวมตัวกันที่ห้องเดิมที่เราพบเธอในครั้งแรก การจัดเตรียมเครื่องเซ่นและสิ่งที่จำเป็นสำหรับพิธีนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเราก็ทำตามคำแนะนำจากหนังสือที่เราพบในบ้าน หลังจากที่ทำพิธีสวดมนต์เสร็จ ทุกคนได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอากาศ ทันใดนั้น บรรยากาศทั้งหมดในห้องนั้นก็กลับกลายเป็นความสงบ เสียงสะอื้นที่เคยได้ยินหายไปอย่างรวดเร็ว และความเย็นที่เคยปกคลุมก็เริ่มจางหายไป เรารู้สึกถึงการปลดปล่อยในอากาศ ราวกับว่าหญิงสาวในชุดขาวนั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เธอเผชิญมาตลอด หลังจากพิธีเสร็จสิ้น เรากลับออกจากบ้านหลังนั้นอย่างเงียบๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับเข้าสู่ความสงบ ราวกับว่าเธอได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์แล้ว แต่ในใจของเราทุกคนกลับรู้ว่าบ้านหลังนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงจากบ้านเก่าหลังนี้เงียบลง ไม่มีความหลอนหรือสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นอีก ทุกสิ่งที่เราพบเจอในบ้านนั้น จะยังคงอยู่ในความทรงจำของเราไปตลอดชีวิต